เรื่องเรื่องแข่งใช่ไหม ที่เป็นประเด็นอะตอนเนี้ย พูดรอบเดียวนะครับ คือถามว่าอุ้ยโอ้ยเฮียถามว่ามันมีปัญหาจริงไหมในแข่งอะไรแบบเนี้ย มีจริงแต่ว่าเรื่องอะไรเดี๋ยว ก็รอดูดีกว่าครับ ขอไปคุยกับพวกพี่มาลีก่อน คุยกับแบบหลาย ๆ ฝ่ายอะส่วน ส่วนใครจะมองผมแบบร้องอะไรเงี้ย ก็ก็ตามนั้นได้ แต่ว่าก็รอดูดีกว่าครับ ขอคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายก่อน เพราะพวกมีพวกพี่มาลีเขาไอ้นี่เว้ยเขาไปเที่ยว ไม่นานหรอกก็คืนนี้ไม่ก็พรุ่งเนี้ย วันนี้ไม่พูดก็รอรอรอเขากลับมาเนี่ยครับ คือถ้าผมไม่พูด คนก็จะมองว่าผมร้องผมร้องมั่วถูกไหม ถ้าผมพูดแล้วระเบิดออกไปแล้วเรื่องที่พูดอ่ะ มันเป็นความจริงอย่างเงี้ย ฝั่งฝั่งนู้นก็เสีย คือผมอยากคุยกับพวกพี่มาลีก่อน ว่าแบบหาทางออกกันก่อนว่า ทางออกที่ดีที่สุดอ่ะมันมันควรจะเป็นยังไง
สู
เอาสุพัฒน์พี่โดนเนี่ยช่วยพี่ด้วยเนี่ย
เอาได้ได้ผมช่วย
ครับผม
พัดพัดพัดเนี่ยหน่อย
สามสี่ เชี่ยหิวข้าวอ่ะพี่แม่งขี้เกียจ
ธุรกิจเปิดเปิดแชทปกติเลย ผมอ่านไม่ทันอยู่ละ เปิดปกติเลย
ครับ แกนี่ผมไม่ได้อะไรนะและไอ้ไอ้รถบัสที่ไหนนี่
เออว่าแต่ว่ารถบัสไปไหนทำไมมาขับคันนี้
เออ มาขับคันนี้ได้ไงเนี่ย
ทำไมทำไมชีวิตดูรันทดจังอะทำไมไม่ขับรถบัสวะ
ไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยรถบัสอยู่ที่ใครวะเนี่ย
รถบัสน้ำมู วิ airdrop เนี้ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีอยู่ห้า
เดี๋ยวใจเย็น
มีได้อยู่มีได้อยู่
พูดพูดมาขนาดนี้ไม่ต่างกับ ก็ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย มันมันมันจะปล่อยอะไรครับ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ขับไปโตเกียวดิฟเลยอะ
รวยจ้ะพี่โมเลนอยู่ไหมคะ
อุ้ยอุ้ยเนี่ยเหรอพี่เนี่ยนี่
อันนี้คืออะไร airdrop เหรอ
airdrop พี่ airdrop
อ๋อมันไม่ต้องกด warp เหรอ
วาร์ปดิวาร์ปดิ ว่าไงพี่
ขอหนังสือได้ดิมีใครมีวะพี่ขอสมุดหน่อยดิเล่มนึง ไหนพี่กัญชาขอสมุดหน่อย
เฮ้ยคืออะไร
โอ้โหโดนเรียกเลย
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ซ่อมมาน้อง
ได้ครับ
มีใครเอาเพนบ้าง
ไม่ออกนะอย่างงี้
เฮ้ยมาเลยครับมากินมาเลยครับผมมีอยู่สิบอัน
airdrop ขาดสองครับ มาเลยครับ เล่น
พลาดไหมครับ
ขาดหนึ่งครับตอนนี้ มาเลยครับ
ยาฮา
โอ้ พี่แนท ช่วยผมด้วยดิเนี่ย
ว่าไงน้องชาย ช่วยเรื่อง
เต็มแล้ว
เองโดนอะไรอะ
วงนัวเนี่ย
วงรัวตัวเบ็ด
ก็บอกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเองล้มเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะพยุงขึ้นมาเองโอเคปะ
ใครล้ม
เดี๋ยวตอนเองล้มอ่ะ
ไม่มีล้มหรอก ขาแข็งเลยอะ
ไม่พี่ว่าเองน่าจะล้มนะตอนเนี้ย
ไม่ล้มขาแข็ง
เดี๋ยวเท่าที่พี่แบบ เสพข่าวมาเหมือนเองจะล้มนะตอนเนี้ย
ก็ก็ยอมล้มกันไง
เดี๋ยวล้มก่อนเหรอ
อืม
พี่พี่แล้วตอนก่อนแข่งพี่พูดว่าอะไรนะพี่
เห็นมีคนอธิบายให้เองล้มเต็มเลย
ก่อนแข่งคืออะไร
คำ
เอ้ยพี่คนละ
การ์ตูนอะ
อะไรนะ
คำคมการ์ตูนอะที่อะไรอะพี่พูดอะ
ครบแล้วเจ๊ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มีหรอกมึงเมาเปล่าไอ้เหี้ย
อะไรวะ
กุโลอะ
เออคำคมการ์ตูนอะสวัสดิ์
ไม่รู้หรอก
อะไรอะรวมปานอะไรอะไรอะ
เอ้ยเบียวกันเบียวกันนะ
ไอ้เหี้ยอันนี้พี่ไปดูการ์ตูนมาไหม
อะไรอะ
โคไมนี่บินออฟเทนนิส ลากอะไรลายที่ตีอะไรของมึงไง
แต่ฝั่งก็โดนว่ามันก็โดนทั้งคู่ครับ อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยเท่านั้นเอง
นามของไลอ้อนจะถูกจารึกด้วยเลือดและไฟผู้กล้าผู้สถาปนาอาณาจักรแห่ง FiveM ด้วยมือไม้ที่เฉียบคมเหมือนดาบเลือดทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือการตัดสินชะตาทุกชัยชนะคือศพศัตรูที่ล้มตายใต้เท้าของเขา
ไอ้เหี้ยบิดมึงยาวเกิน
ไลอ้อนไม่ใช่แค่ผู้เล่นธรรมดาแต่คือนักรบ นามของไลอ้อนจะถูกจารึกด้วยเลือดและไฟผู้กล้าผู้สถาปนาอาณาจักรแห่ง FiveM ด้วยมือไม้ที่เฉียบคมเหมือนดาบเลือดทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือการตัดสินชะตาทุกชัยชนะคือศพศัตรูที่ล้มตายใต้เท้าของเขาไลอ้อนไม่ใช่แค่ผู้เล่นธรรมดาแต่คือนักรบผู้
เจอใครไม่เจอ
พัด
นามของไลอ้อนจะถูกจารึกด้วยเลือดและไฟผู้กล้าผู้สถาปนาอาณาจักรแห่ง FiveM ด้วยมือไม้ที่เฉียบคมเหมือนดาบเลือดทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือการตัดสินชะตาทุกชัยชนะคือศพศัตรูที่ล้มตายใต้เท้าของเขาไลอ้อนไม่ใช่แค่ผู้เล่นธรรมดาแต่คือนักรบผู้ที่
ตาย